ตู้เรารองรับแล้วคอนเซปต์คือตู้เรารองรับแล้ว เราหันมาที่แอมจิ๋วเราครับ แอมจิ๋วเราพร้อมแล้วถูกไหมแอมจิ๋วเราพร้อมแล้วเพราะแอมจิ๋วเราใส่ไฟให้มันพร้อมกำลังวัตต์มันเพียบพร้อมโหลดโอห์มที่สี่โอห์มพร้อมสี่โอห์มพร้อมสี่โอห์มพร้อมกำลังวัตต์ไม่เกินพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้ว ทีนี้มาดูตรงนี้ครับคำว่า frequency sub นี่คือสิ่งที่คนไม่เข้าใจครับ ตรงนี้เยอะที่สุดอ่ะเพื่อนมาดูครับ ดูนะครับนี่มันจะมีปุ่มคำว่า volume กับปุ่มคำว่า frequency เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้คุณดูทำไมแอมจิ๋ว สองจุดหนึ่ง มันถึงเป็นที่นิยม มันเอาไว้ให้คนบ้าเบสเล่น ใครเป็นอยู่กด ห้าห้า มา ไอ้พวกบ้าเบสเล่นเถ้าแก่ครับผมเล่นแอม แซด เค ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ทำไมเบสผมไม่แน่นเบสผมไม่ลอยเลย มันจะลอยไปทำหอกอะไรในเมื่อมันมีอยู่แค่สองลำโพงซ้ายขวารวมกันอยู่อย่างนี้ ใครว่าจริงกด ห้าห้า มาครับ แอมจิ๋วรุ่น แซด เค ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที เป็นแอมจิ๋วสำหรับคนที่ต้องการเล่นลำโพงซ้ายลำโพงขวา ใครว่าจริงพิมพ์ว่าจริง ดังนั้นถ้าคุณอยากได้เบสแรงๆ มันจะออกเบสมาให้คุณแรงๆได้ยังไงในเมื่อตัวมันมีแค่นี้ มันเป็นความถี่รวม โอเคไหมมีใครงงไหมมันเป็นความถี่รวม เออดังนั้นคนส่วนใหญ่งงครับเถ้าแก่ผมเล่นแอมรุ่นนี้ทำไมเบสไม่ลอยเลยทำไมเบสไม่ได้ คุณจะเจอปัญหากับบรรดาวัยรุ่นที่เล่นตู้บลูทูธทำตู้บลูทูธดอกซ้ายกับดอกขวา